ไม่ไม่ ผมว่าน้ำมันเนี่ยมันสภาพจะทำอะไรได้อีกเยอะ
ชนเลย
ใช่ชน ชนขอใช้ขอป่าไม้ เป็นที่ งบประมาณประมาณเท่าไหร่
ผมไม่ได้ทำตัวงบเขาเองใช่ไหมงบของกรมใช่ไหม
ของของของมาขุด
ชุดที่แล้วได้อยู่ยี่สิบล้านแล้วผู้รับเหมา
ขุดได้นิดเดียว
มาเดินได้โอเคหกวันนี้ก็โอเคอยู่หว่าพอมาเดิน
อย่างนั้นนะครับให้เขาตั้งงบแล้ว
ถ่ายให้เห็นร้านป้าย
ต้องรอชุดนี้อีกประมาณสอง
เชื่อไว้ทำไมอ่ะ
กี่ปีนะครับได้ต้น
อ่าแปลงนี้ห้าปี เอาเอาทั้งสองทางค่ะ ทั้งสองทาง
ธรรมชาติอยู่ในป่าอย่างนี้
กลิ่นเหมือนเวลาเราดมดอกกล้วยไม้นั่นแหละแต่ว่ามันไม่ใช่กลิ่นวานิลาเดี๋ยวหนูลองขึ้นไป
คือการทำให้สุกหรือการทำให้มัน
พวกไม้จิ้มฟันธรรมดาก็ได้ค่ะ นี่แล้วก็จะ
ที่นี่ค่ะ ได้ไม่แฉะนะคะ
ไม่แฉะ
ไม่แฉะแค่ชื้นแต่ไม่แฉะ
เมืองไทยเนี่ยยังมีคนปลูกน้อยอยู่
เขาจะเรียกว่าวานิลาคาเวียร์เวลาเราไปกินไอติมเนี่ยจะสังเกตว่าไอติมวานิลาที่เรากินทั้งชีวิตอ่ะมันไม่มีไอเม็ดแบบนี้ผสมอยู่ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติเยอะ
กินสังเคราะห์หมดเลยนะ
ใช่
จะสั่งนะสั่งนะ
ปิด
อร่อยค่ะ วันนี้ ไอติมวานิลาของทางร้านสวนแม่หม่อนทำเองผลิตเองทุกขั้นตอนค่ะอร่อย
ยาคูปิโป้ค่ะ
ลี่
มันมันเบอรี่
เชอร์เบตมันเบอรี่กับวานิลา
อ๋ออันนี้อันนี้วานิลาใช่ไหม
อร่อย เสียง
ต้องอร่อยสองอันเนาะ
อันนี้จะอร่อยกว่ากำลังจะพูดนะหรือว่าเขากำลังถ่าย
ร่วมกันวางแผน ในเรื่องของการท่องเที่ยวเชื่อมโยงในพื้นที่ได้อย่างไร ก็เป็นสิ่งที่เดี๋ยวเราต้องรับกลับไปทำการบ้านร่วมกัน
ว่ากลิ่นกลิ่นมันแบบ
จะหาช่องทางแหล่งงบประมาณจากที่ไหนได้บ้างนะครับก็วันนี้ได้มาเราจะหยุดอยู่ที่อบตวังหมีนะครับก็ชื่นชมท่านนายกครับว่าท่านได้ปรับภูมิทัศน์ให้เป็นที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยวนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะจะดึงดูดให้คนเข้ามาในพื้นที่ของอำเภอวังน้ำเขียวได้เช่นกันครับครับขอบคุณมากครับอ่างเก็บน้ำสันกำแพงนะครับแล้วเราก็ไล่เรื่อยมาจนถึงหน้าอบตวังหมีนะครับผมก็ได้เห็นศักยภาพของอำเภอวังน้ำเขียวว่ามันยังมีในหลายเรื่องที่มีการพัฒนายังไม่เต็มไม่เต็มศักยภาพของพื้นที่ท่องเที่ยวครับซึ่งในในโซนใต้ของจังหวัดนครราชสีมาโดยเฉพาะอำเภอวังน้ำเขียวเนี่ยเชื่อมต่อกับที่ปากช่องเนี่ยครับเราสามารถที่จะวางแผนร่วมกันในการพัฒนาได้เยอะนะครับอำเภอวังน้ำเขียวเนี่ยหลาย ๆ ที่ก็เป็นที่รู้จักอยู่แล้วนะครับหลาย ๆ ท่านก็มาบ่อย แล้วก็ตอนนี้วังน้ำเขียวเองก็พยายามปรับนะครับเรื่องของเทศกาลเนี่ยต่างๆเนี่ยให้มีวันที่แน่นอน เพื่อให้นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่สนใจเนี่ยได้วางแผนในการเดินทางได้นะครับรวมถึงการพัฒนาที่จะอำนวยความสะดวกนะครับการเข้าถึงหรือว่า จุดที่เป็นแลนด์มาร์คต่างๆของอำเภอวังน้ำเขียวให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับรองรับการท่องเที่ยวของพี่น้องประชาชนมากขึ้นก็เชิญชวนนะครับอำเภอวังน้ำเขียวเนี่ยมาทุกปีมีการเปลี่ยนแปลงทุกปีนะครับแล้วก็พี่น้องที่อำเภอวังน้ำเขียวเนี่ยก็พร้อมที่เป็นเจ้าบ้านในการต้อนรับดูแลทุกท่านนะครับด้วยความเต็มใจครับ